สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องตอนเช้านะครับ วันนี้มาอัปเดตน้องกัญญาครับ ลูกสาวพ่อเพชรพันล้านครับพี่น้องเบิ่งแข้งขา สวยครับ สายมากระแรง แข็งเลยครับพี่น้อง สองเดือนสองวันเบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง พ่อเบิ่งอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ผลงานเจ้าเพชรพันล้านครับ หนังหนาสายใหญ่ แล้วก็สิมีลูกสาว ยกมงคลอีกสองตัวนะครับ อยู่นี่ เลี้ยงอยู่น้ำกัดครับพี่น้อง หญ้าบ่มีกินครับหน้าแล้งโอ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้อง ได้เสริมด้วยกากมันล่างครับ ครับกำลังเปลี่ยนสีครับลูกสาวยกมงคล อ่าตัวนี้ก็ วัย หนึ่งปีเต็มนะครับ ตัวนี้ นะครับ ส่วนใหญ่พอดีก็สองปีพอดีนะครับตัวนี้ก็ได้ ก็เป็นลูกสาวยกมงคลคือกันครับ ลูกสาวยกมงคลคือกัน นะครับพร้อมผสม นะครับมีพี่น้องท่านใดสนใจ นะครับก็ทักทาย พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่สาวครับ ได้อัปเดตดนแล้วครับพี่น้อง ไปนอนน้ำบัดนี้ นะครับ เอา โน่นห่าวแล้ว <laughs> สมบูรณ์ พร้อมผสมบ่อยล่ะ ไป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 ลูกไป ไปไป นี่ ก็เป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนังดีคือเหมือนกันครับ ลูกสาวยกมงคลทั้งสองตัว หน่านำไปพัฒนาครับ สองตัวนี้ก็ได้นะครับ ส่วนแม่ น้องกัญญากับพร้อมไล่ครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกนะครับ นะครับ นะครับ หลังจากพอได้อัปเดต มาหลายมือหลายเว้นแล้วพี่น้อง นะครับ เมื่อลูกสาวเจ้าเพชรพันล้าน สองเดือนสองวัน สองเดือนสองวันนะครับ เมื่อลงพี่น้อง แม่เพิ่นก็พร้อมเนี่ยก็ธรรมดาครับหน้าแล้งควายเลี้ยงธรรมชาติครับพี่น้องอาจจะผอมแน่นิดหนึ่ง ก็บ่นิดนึงแล้วก็จบเจียพุ่นละ <laughs> อันนี้ ก็สิบ่คือควายรุ่นนะครับนี่ สิมีความสมบูรณ์กว่ากันฉันเลี้ยงลูกก็เป็นจังซี่แหละครับเพราะว่าอยู่ไส นะครับหน้าแล้งหน้าหยังมันก็จังซี่แหละครับ ลำบากแหน่จักหน่อย นะครับ นอนน้ำ ไปละไปไปแน่แน่แน่ ไปไปไปนาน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  กวนกันกวนกัน กวนกันลูกละคุณ โอ้ <coughs> ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากนำไปพัฒนาต่อกะ เบอร์โทรผมกะศูนย์ แปด สอง สอง หก ศูนย์ สาม สอง ห้า สามนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับถ้าชอบตัวใดก็ได้นะครับ หรือว่าอยากนำแม่พันธุ์เข้ามาผสมเจ้าเพชรพันล้านเจ้าผู้ดิดกะ เชิญได้เด้อครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ นะครับอยู่บ้านหน้าเมืองน้อยนะครับ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเฮานะครับ เขามาพูดมาคุยมาเบิ่งกันได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ไปละ ไปไปไป ไปลูกไปไปไป ไปนอนน้ำสะก่อนจังขึ้นมากินหญ้า นะครับ เลี้ยงไปมันก็เพลินดีอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เขาเลี้ยงด้วยใจรักนะครับ หักด้วยใจชอบนะครับ เฮ็ดไปยังสี่แหละครับ อยากนอนน้ำแต่เช้า นะครับพร้อมหลายนะครับ เรื่องมาเลี้ยงก็เติมด้วยกากมันล่างกันแล้วกันก็แล้วกัน นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ